บรรยากาศ เมืองพุทธคยานะครับ นี่อันนี้จะเป็นวัด บังคลาเทศ Go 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 โอ้โห บรรยากาศช่วงเย็นนะฮะ มีแต่ริกชอออโต้ริกชอ เยอะมาก โอ้โห คนเยอะแยะไปหมด ที่นี่จะมีวัดไทยพุทธคยานะครับด้านนี้ เป็นวัดไทยนะฮะใครจะมาพักก็ได้นะ แต่เขาบอกต้องจองมาก่อนนะ search ใน เฟซบุ๊กนะครับมีไลน์มีอะไรให้ด้วยนะเนี่ยวัดไทยพุทธคยา <coughs> ขี่สามล้อก็10 บาท20 บาท30 บาทนะแล้วแต่ใกล้ไกลนะฮะโอ้นี่โดนแซงครับ โดนแซง โอ้โห นี่คนเดินก็เยอะ นี่ตรงนี้มีสวนสนุกนะ มายา ซาโลวาปาร์ค สวนสนุกมีร้านอาหาร มีแฮมเบอร์เกอร์ นี่ตรงนี้เป็น <coughs> ศูนย์อะไรสักอย่างราชการเลยสักอย่างหนึ่งฮะใหญ่มากตอนนี้นี่ กำลังสร้างยังไม่เสร็จ พอดีช่วงนี้จะมีองค์ดาไลลามะมานะครับช่วง คริสต์มาสใกล้จะปีใหม่นี้ ช่วงนี้อากาศก็หนาวบ้างไม่หนาวบ้างเนาะอากาศเริ่มดีแล้วตอนนี้